เฮ้ยเกิดปีวอกเหรอเกาเป็นลิงเลยแก
โอ๊ยแกไม่ต้องมาหัวเราะฉันเลยนะ
โดนอะไรมาหน้า
ทั้งหมดเนี้ยแกเป็นสาเหตุเลย
ฮะ นี่เหรอ
ก็ที่ไปสงกรานต์กับแก3 วัน 3 คืนเนี่ยดูดิดู หน้าพังผิวฉันพังโอ้เนี่ยปวดแสบปวดร้อนปวดไปทั้งตัวเลยเนี่ย พวกแกนั่นแหละฉันไม่ได้อยากไปเลยแกบังคับฉัน
บังคับ โอ้โหบังคับอะไรเห็นยืนบนรถกระบะเต้นเย้งเย้งเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมลงรู้แป้งยังติดหูเช็ดออกไม่หมดเลย
ชายน้อย
ฉันบังคับแกเองขอโทษผิดไปแล้วแก
ไม่รู้แหละ แกต้องรับผิดชอบก็แกเป็นสาเหตุต้องพาฉันอะไปสถานเสริมความงามฉันจะไปพอกหน้าไปขัดตัว
โอ้โห
ไปโมดิฟายเอาผิวฉันคืนมา แกต้องพาฉันไปเลยนะ
<laughs> ได้เลยเดี๋ยวจะพาไปแบบเสกออกกลับมาเป็นนางงามนางสาวไทยเลย <laughs> พาไป
แกหยุดเลย แกไม่ต้องมาพูดเล่นกับฉัน
อะไร
ยิ่งเครียดๆอยู่หน้าจ้าแกมีพิรุธ
ฮะ
ไม่รู้อะ
มีพิรุธเหรอ
ฉันจะไปที่ที่ฉันเคยไป
ฮะ
สปาที่ฉันไปประจำอะ โอ้ยแต่แก ที่นั่นมันแพงอะ
นั่น
เงินฉันใช้ไปตอนสงกรานต์หมดแล้วอะทำไงดีอะ
โอ้โหนี่อารมณ์แปรปรวนนะเนี่ย เดี๋ยวที่จะพาไปเนี่ยดีเลยเด็ดกว่าที่แกเคยไปอีกและที่สำคัญ ได้มาตรฐานราคาถูกด้วยไปเปล่าเตรียมตัวให้เรียบร้อยตามไปแล้วกัน
ถูกด้วยเหรอ โอ้เดี๋ยวดิเดี๋ยว โอ้ยยังไงล่ะ ไปตั้งอย่างนี้เลยเหรอโอ๊ยรอด้วย
ชวบ มาเลยเข้ามาเลยนี่ แท้แดนถึงแล้วที่นี่ไงที่พามาโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสานสถานบริการได้มาตรฐานภายใต้การควบคุมและก็ดูแลจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขเห็นไหมมาตรฐานดีสถานที่สะอาดหรูหราสะอาดสะอ้านมากเลยและที่สำคัญราคารัฐบาลแก
แกจ่ายนะ
ดีมาก
สวัสดีค่ะ โอ้ย
สาวเรื่องอะไรคะ
ดูหน้ามาสิครับ
ไม่อยาก
ไปโดนอะไรมาคะเนี่ย
ไปเล่นน้ำสงกรานต์มาค่ะ
โอ้ผิวค่อนข้างแห้งมากเลยนะคะช่วงนี้แล้วก็มีรอยไหม้ๆด้วย
นั่น
วันนี้ถ้าเป็นปัญหาผิวที่โดนแดดมาหลังสงกรานต์แบบนี้แนะนำเป็นพอกหน้าด้วยสมุนไพรนะคะ
ค่ะ
ลดอาการแสบแห้งแล้วก็ดูแลผิวด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ดีค่ะ
ค่ะ
เวลากลับบ้านเอาต้มยำพอกได้ไหมมันมีสมุนไพร
บ้าน่ะไอ้นั่นเดี๋ยวไปทำให้กิน
เอายังไงครับไปยังไงต่อยังไงต่อ
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็ต้องขอวัดความดันแล้วก็เช็คประวัตินิดนึงนะคะเป็นมาตรฐานของโรงพยาบาลเราค่ะ
ค่ะค่ะ
ได้ครับ
ขออนุญาตวัดความดันนะคะแล้วก็ขอซักประวัติเพิ่มเติมนิดนึงคุณไหมเคยมีประวัติการแพ้สมุนไพรหรือน้ำมันหอมระเหยไหมคะ ค่ะสำหรับความดันคุณไหมวันนี้ปกติดีนะคะ เดี๋ยวเชิญที่ห้องให้บริการด้านในค่ะ
ค่ะ
โอ้โหฟุ้งฟริ้งจะเฮ้ยใหม่เป็นไงบ้างหลังจากที่ปฏิบัติพัดวีดูแลตัวเองได้ ขนาดนี้
โอ้โห มันใช่อ่ะมันเลิศมากเลยอ่ะอุ้ยน่าจะรู้สึกสดชื่นมากเลยอ่ะโอ้ยดูดิไอ้ที่แสบๆคันๆเนี่ยหายแล้วนะ แกต้องไปลองดูอ่านรายละเอียดเองแล้วกันนะจ่ายตังค์แล้วใช่ปะไปละ
จะปัจจัยโอ้เอาไปยาว ช่วงอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับนอกจากผิวหน้าแล้วก็ร่างกายเราที่เราจะต้องดูแลแล้วนะครับอาหารการกินนะครับเครื่องดื่มต่างๆสำคัญเช่นเดียวกันนะครับอย่างอาหารเนี่ยครับแนะนำว่าเราจะต้องรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่เน้นผักและผลไม้ที่แนะนำเลยผักผลไม้ที่มีรสขมหรือไม่ก็รสเย็นนะครับแล้วก็เมนูที่แนะนำก็อย่างเช่น ต้มจืดมะระยัดไส้ต้มฟักมะนาวดองอย่างนี้ต้มตำลึงอย่างนี้ใช้ได้ดีต่อสุขภาพมากส่วนเครื่องดื่มครับแนะนำน้ำใบบัวบกหรือไม่ก็น้ำใบเตยครับสดชื่นแล้วก็ขับปัสสาวะบำรุงหัวใจนะครับแก้อาการดับกระหายได้ดีมากๆเลยนะครับ อีกหนึ่งอย่างสำคัญมากร้อนๆแบบนี้เรามักจะมีอาการไข้เพราะว่าร่างกายปรับตัวไม่ทันนะครับถ้ามีอาการเจ็บคอหรือรู้สึกว่าครั่นเนื้อครั่นตัวไม่สบายแนะนำฟ้าทลายโจรครับหายเป็นปลิดทิ้งเลยแต่ตอนนี้หายเลยเป๋าตังค์จ่าย เอาไปด้วยแน่เลย
สำหรับโรงพยาบาลแพทย์แผนไทยที่ยศเสเนี่ยนะครับ มีบริการการแพทย์ทั้งแพทย์แผนไทยแล้วก็การแพทย์แผนปัจจุบันผสมผสาน ในโรงพยาบาลเนี่ยก็จะมีการดูแลโดยแพทย์แผนไทยและแผนปัจจุบันอย่างใกล้ชิด นะครับมีความสะอาดปลอดภัย และยังมีราคาที่ถูกอีกด้วยนะครับ นอกจากมีบริการการตรวจรักษาจ่ายยามะเร็งแล้วก็โรคทั่วไปแล้วเนี่ย เราก็ยังมีบริการนวดนะครับ การแก้ปัญหาเรื่องออฟฟิศซินโดรมเรื่องนิ้วล็อกนะครับ หรือว่าโรคที่เกิดจากเส้นเอ็นอักเสบนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยสำหรับหนุ่มสาวนะครับเราก็ยังมีบริการ cosmetic นะฮะโดยการมีการนวดหน้าพอกหน้านะฮะ สำหรับที่นี่เนี่ย ก็จะมีการดูแลโดยแพทย์ทั้งแผนไทยและแผนปัจจุบันอย่างใกล้ชิดครับ ครับสำหรับหน้าร้อนนี้นะครับผมขอแนะนำสมุนไพรใบบัวบกครับ สมุนไพรเนี่ยมีคุณสมบัติในการบำรุงหัวใจบำรุงสมอง นะครับแล้วก็ทำให้สดชื่นยังเป็นตัวยาที่ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอต่างๆในร่างกายด้วยนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยบัวบกเนี่ยเรายังสามารถที่จะใช้ในการพอกหน้า รักษาอาการผื่นคันที่ผิวหนังได้นะครับ ผมการันตีว่า ดีจริงครับ